PLAYMAKER วันนี้ขอเสนอย้อนรอยนักเตะเรอัลมาดริดชุดแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อปี สองพันสอง สำหรับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปี สองพันสอง เป็นเกมการแข่งขันคู่ระหว่างไบเออร์เลเวอร์คูเซนพบกับเรอัลมาดริดส่วนผลการแข่งขันในเกมคืนนั้น เป็นทางฝั่งทีมราชันชุดขาวเฉือนเอาชนะไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่ง โดยเป็นฝ่ายออกนำไปก่อนจากลูกยิงของราอูลกอนซาเลสในนาทีที่ แปด ก่อนที่เลเวอร์คูเซนจะไล่ตามตีเสมอในนาที สิบสี่ จากลูกโขกของลูซิโอแต่สุดท้ายแล้วเรอัลมาดริดมาได้ประตูชัยในนาที สี่สิบห้า จากลูกยิงวอลเล่สุดสวยของซีเนดินซีดานพาทีมราชันชุดขาวคว้าแชมป์ยุโรปสมัยที่ เก้า มาครองได้สำเร็จ นั่นทำให้ในคลิปนี้ เราจะพามาย้อนชมขุนพลนักเตะเรอัลมาดริดชุดแชมป์ ucl ในปี สองพันสอง ว่าปัจจุบันพวกเขาอยู่ไหนกันบ้างเรอัลมาดริดมาในระบบ สี่ หนึ่ง สาม สอง โดยผู้รักษาประตูก็คือเซซ่าซานเชสนายด่านชาวสเปน ปัจจุบันในวัย ห้าสิบ ปี เคยทำงานเป็นผอ.กีฬาของสโมสรบาเลนเซีย แผงกองหลัง สี่ คนไล่จากทางฝั่งแบ็คขวา ก็คือมิเชล ซากาโด แบ็คขวาชาวสเปน ปัจจุบันในวัย สี่สิบหก ปี ทำงานอยู่กับสโมสรในไซปรัส เฟร์นันโด เอียโล ปากกาหลังกัปตันทีมชาวสเปน ปัจจุบันในวัย ห้าสิบสี่ ปี เคยทำงานเป็นผู้จัดการทีม และผู้อำนวยการกีฬา อีบัน เอลเกลา แนวรับชาวสเปน ปัจจุบันในวัย สี่สิบเจ็ด ปี ผันตัวเองมาทำงานด้านผู้จัดการทีมฟุตบอล แต่ในเวลานี้ไม่ได้คุมทีมใดๆ โรเบโต คาร์ลอส แบ็กซ้ายชาวบราซิล ปัจจุบันในวัย สี่สิบเก้า ปี เป็นผอ.ฝ่ายสถาบันสัมพันธ์ และทูตให้กับสโมสรเรอัลมาดริดในส่วนตำแหน่งกองกลางตัวรับของทีม ก็คือโค้ชมาเกเลเล่ ดาวเตะชาวฝรั่งเศส ปัจจุบันในวัย สี่สิบเก้า ปี ทำงานอยู่กับสโมสรเชลซี ในตำแหน่งที่ปรึกษาด้านเทคนิคให้กับนักเตะเยาวชน หลุยส์ฟิโก้ ปีกชาวโปรตุเกส ประจำการในตำแหน่งปีกขวา ซึ่งปัจจุบันในวัย สี่สิบเก้า ปี ทำงานอยู่กับยูฟ่า ซานติอาโก โซลารี ปีกชาวอาร์เจนไตน์ประจำการในตำแหน่งปีกซ้าย ปัจจุบันในวัย สี่สิบห้า ปี เป็นผู้จัดการทีมฟุตบอล แต่ในตอนนี้ไม่ได้คุมทีมใดๆ โดยทีมล่าสุดของเขา คือการคุมทีมคลับอเมริกา สโมสรในเม็กซิโก ซิเนดิน ซีดาน อดีตจอมทัพทีมชาติฝรั่งเศส ยืนเป็นตำแหน่งกองกลางตัวรุก ซึ่งปัจจุบันในวัย สี่สิบเก้า ปี ผันตัวเองมาทำงานด้านผู้จัดการทีมฟุตบอล แต่ในเวลานี้ไม่ได้คุมทีมใดๆในส่วนคู่หูกองหน้าของทีม คนแรกก็คือราอูล กอนซาเลส กองหน้าชาวสเปน ปัจจุบันในวัย สี่สิบสี่ ปี เป็นเฮดโค้ชให้กับเรอัลมาดริดกัสติยา เฟร์นันโด มอเรียนเตส หัวหอกชาวสเปน ปัจจุบันในวัย สี่สิบหก ปี เป็นผู้อำนวยการด้านเทคนิคของสโมสร เอฟ ซี ลาซิ่งคาปีอะคาเดมี่ ทีมฟุตบอลในอิตาลีมาที่ตัวสำรองทั้ง เจ็ด คนในเกมคืนนั้น เริ่มต้นด้วยอีเก้กาซิยาส อดีตนายด่านทีมชาติสเปน ปัจจุบันในวัย สี่สิบเอ็ด ปี เป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการทั่วไปของเรอัลมาดริดฟาวเดชั่น ไอตอร์กาลันกา กองหลังชาวสเปน ปัจจุบันในวัย สี่สิบแปด ปี เป็นผู้จัดการทีมกานาดา ฟรานซิสโก ปาวอน กองหลังชาวสเปน ปัจจุบันในวัย สี่สิบสอง ปี ไม่ได้ผันตัวเองมาทำงานเกี่ยวกับโค้ชทีมฟุตบอล สตีฟ แม็กมานามาน กองกลางชาวอังกฤษ ปัจจุบันในวัย ห้าสิบ ปี ทำงานอยู่กับ บี ที Sport กูตี กองกลางชาวสเปน ปัจจุบันในวัย สี่สิบห้า ปี ผันตัวเองมาเป็นผู้จัดการทีมฟุตบอล แต่ในตอนนี้ไม่ได้คุมทีมใดๆ ฟาวิโอ คอนไซเซา กองกลางชาวบราซิล ปัจจุบันในวัย สี่สิบแปด ปี ไม่ได้ผันตัวเองมาทำงานเกี่ยวกับโค้ชทีมฟุตบอล เปโดร มูนิติส กองหน้าชาวสเปน ปัจจุบันในวัย สี่สิบเจ็ด ปี ไม่ได้ผันตัวเองมาทำงานเกี่ยวกับโค้ชทีมฟุตบอลในส่วนผู้จัดการทีมของเรอัล มาดริดก็คือบิเซนเต้ เดลบอสเก กุนซือชาวสเปน ปัจจุบันในวัย เจ็ดสิบเอ็ด ปี ไม่ได้คุมสโมสรใดๆ โดยทีมล่าสุดของเขาก็คือการคุมทีมชาติสเปน ฝากอีกหนึ่งช่องทางการติดตามของเราได้ที่เพจ Facebook PLAYMAKER และถ้าชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทางช่อง PLAYMAKER นะครับ